พบกับรายการสาระความรู้ด้านการเกษตร ที่ให้ความรู้เคียงคู่ชุมชน ติดตามเราได้ที่ Facebook และ YouTube ศูนย์ส่งเสริมและฝึกอบรมการเกษตรแห่งชาติ NAETC ในรายการ KU คู่ชุมชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมนำท่านผู้ชมมาพบกับ พืชผักนะครับที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับคือฟักข้าวนี่เองนะครับซึ่งฟักข้าวที่นำท่านผู้ชมมาวันนี้นะครับอยู่ที่กลุ่มฟักข้าวบ้านปากไม้ลายอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับเพราะว่าที่กลุ่มนะครับได้มีการส่งเสริมนะครับให้ สมาชิกภายในกลุ่มนะครับได้ปลูกฟักข้าวกันอย่าง ทั่วถึงนะครับและก็ในส่วนของวันนี้นะครับเราจะให้ท่านผู้ชมได้พบกับในเรื่องของเทคนิค ด้านการบริหารจัดการฟักข้าวเพื่อเพิ่มผลผลิตนะครับซึ่งเราจะนำท่านไปพบกับประธานกลุ่มนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับเราจะไปพบกับ ในเรื่องของเทคนิคการบริหารจัดการครับ ครับท่านผู้ชมครับก็วันนี้นะครับผมอยู่ที่กลุ่มฟักข้าว บ้านปากไม้ลายนะครับในเรื่องของที่เราจะทำอย่างไรนะครับในในการที่เราจะผลิตฟักข้าวให้มีคุณภาพและก็ได้ผลผลิตสูงนะครับวันนี้ผมอยู่กับประธานกลุ่มฟักข้าวบ้านปากไม้ลายครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่วรพลนะครับซึ่งเป็นประธานกลุ่มฟักข้าวอยู่นี้นะครับได้บริหารจัดการนะครับกลุ่มในเรื่องของฟักข้าวมาเป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับทีนี้ตอนนี้ที่กลุ่มรับซื้อผลผลิตเยอะไหมครับ
ครับ ต่อวันก็วันหนึ่งก็ประมาณ อ่าสามสี่ตัน
ครับ
ต่อวัน
วันละ สามสี่ ตันนะครับผลผลิตนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสมาชิกจากกลุ่ม
ใช่ ใช่ครับรับรับซื้อจากสมาชิก
นะครับ ครับ ทีนี้เมื่อผลผลิตสูงแบบนี้เนี่ยเยอะได้เยอะปริมาณเยอะแบบนี้เนี่ยนะครับ ในการปลูกฟักข้าวก็ต้องมีคุณภาพด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับไม่ทราบว่าในเรื่องของ ระยะเวลาของฟักข้าวในการปลูกเนี่ยมันจะต้องมีการอย่างไรบ้างตั้งแต่เตรียมดิน
คือฟักข้าวเนี่ยมันเป็นพืชที่ เกิดขึ้นเองธรรมชาติ
ครับ
เรื่องการปลูกการดูแลเนี่ยมันจะ ไม่ยุ่งยากมาก
ครับ
ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยเราต้องดูพื้นที่
ครับ
ดูระบบน้ำที่จะให้ฟักข้าว คือฟักข้าวเนี่ยจะชอบเป็นเป็นดินดินร่วนปนทราย
ครับ
อ่าอันนี้ฟักข้าวจะดีมาก
ครับ
ผลผลิตออกมาจะค่อนข้างดี
ครับในเรื่องของน้ำครับเป็นไง
น้ำก็ถ้าเป็นน้ำระบบชลประทานเนี่ยจะดีกว่าน้ำบาดาลเพราะว่าพื้นที่แถวนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นระบบชลประทานหมด
เป็นพื้นที่ชลประทานทั้งหมดเลยนะครับทีนี้ในเรื่องของการปลูกเนี่ย ในการปลูกฟักข้าวเนี่ยระยะเวลาตั้งแต่เริ่มปลูกจนให้ผลผลิตนี้มีระยะเวลานานเท่าไหร่ครับ
คือฟักข้าวจะใช้เวลาในการปลูกเนี่ยตั้งแต่เริ่มเพาะเมล็ด
ครับ
งอกเป็นต้นขึ้นมาแล้วเป็นลงดินเนี่ย
ครับ
จะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก เดือนจะเริ่มเก็บผลผลิตได้
ครับ
คือปลูกไปแล้วสามเดือนเนี่ยจะเริ่มออกดอกแล้ว
ครับ
พอออกดอกไปได้อีกประมาณสองเดือนก็จะเริ่มเก็บผลผลิตได้
ทีนี้ในช่วงของตั้งแต่ปลูก จนถึงระยะ เดือนแรกจนถึงเดือนที่ห้าเนี่ยครับจะต้องดูแลยังไงบ้างที่เป็นพิเศษไหมครับ
คือฟักข้าวเป็นเป็นพืชที่เป็นไม้เลื้อยเป็นเถา
ครับ
ครับต้องคอยดูคอยจับขึ้นเสาให้ได้
ครับ
เพราะว่าเราต้องทำลานข้างบน
ครับ
ลานเพื่อที่จะให้ฟักข้าวได้เลื้อยขึ้นไป
ครับ
ขั้นแรกๆเนี่ยคือต้องเรื่องน้ำเนี่ยต้องดูดูแลให้ดีหน่อย ต้องขึ้นน้ำทุกอาทิตย์ หรือว่า
ทุกอาทิตย์เลย
อ่าหรือว่าสามวันครั้ง
ครับ
ก็ดูตามสภาพดิน ให้ดินชื้นอยู่ตลอดช่วงแรก
ๆ หลังจากนั้นแล้วพอเริ่มที่จะได้ผลผลิต
ช่วงนั้นเราต้องคอยดูว่าอย่าให้เถานั้นมากเกินไป คือการอยู่ที่การดูแลบำรุงรักษาด้วยเพราะว่าฟักข้าวเนี่ยจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องให้งามมากมันเป็นพืชธรรมชาติอยู่แล้ว เขาก็จะ โตแบบธรรมชาติไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเคมีอะไรอย่างนี้ ก็ใส่เป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักบ้างเล็กน้อย
ผลผลิตในช่วงแรกเนี่ย ปริมาณขนาดน้ำหนักหรือว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ช่วงแรกเนี่ยคือผลผลิตจะค่อนข้างดีเพราะว่า ดินเรายังมีแร่ธาตุอยู่เยอะมาก ฟักข้าวก็นำมาใช้ไปเรื่อยๆ เมื่อแร่ธาตุในดิน เริ่มน้อยลงเนี่ยเราต้องมีการดูแล เรื่องสภาพดินปรับปรุงดิน ให้ดีขึ้น ตามสภาพของฟักข้าวเราต้องสังเกตดูใบฟักข้าวแต่ว่าอย่าให้งามเกิน ถ้างามเกินมันจะไม่ค่อยติดลูก
ครับจะไปดูที่ใบมากกว่า
ใช่ใช่ก็จะออกแต่แต่ใบมากกว่า
ครับ
บางคนไม่รู้ก็ดูแลจนงามเลย แต่มีมีแต่ใบลูกไม่มี
ครับทีนี้ปริมาณน้ำหนักในช่วงแรกเนี่ยลูกหนึ่งตกประมาณ น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ขั้นต่ำก็จะอยู่ที่ห้าขีด
ครับ
ถึงถึงหนึ่งกิโล
ครับ
ส่วนใหญ่
ฮะ
ถ้าใหญ่เลยก็มีสองกิโลก็มี
ครับ ทีนี้เอ่อในช่วงของการดูแลหลังจากที่อ่าเราได้ผลผลิตในช่วงแรกแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ให้ผลผลิตแล้ว ทีนี้ตรงไม้เลื้อยเนี่ยเวลาเราจะต้องทำเนี่ยมันจะต้องเอ่อกระ ทำไว้ล่วงหน้าก่อนหรือว่าค่อยๆทำไปเรื่อยครับ
จริงๆแล้วเราต้องทำ ทำลานไว้เพื่อรอ
ครับ
ให้ให้เถาได้เลื้อยไป
ครับ
นะครับถ้าเราไปทำทีหลังเนี่ยมันจะไม่ทันกัน
ครับ
เพราะว่าฝักข้าวเนี่ยจะจะโตเร็ว
ครับ
แค่สี่ห้าเดือนนี้ก็โตค่อนข้างเร็วมาก
ครับ ทีนี้เมื่อผลผลิตได้ผลผลิตแล้วนะครับเอ่อหลังจากที่เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเนี่ยเราจะต้องดูแลยังไงบ้างครับ
คือฝักข้าวเนี่ย จะเก็บได้ปีหนึ่งเนี่ยประมาณแปดเดือน
ครับ
จะหยุดพักช่วงหน้าหนาวนะครับตั้งแต่มกรากุมภามีนาเมษาเนี่ย
ครับ ครับ
คือช่วงนี้เราต้องดูแลตัดแต่ง
ครับ
คือช่วงที่ไม่มีลูกแล้ว
ครับ
ตัดแต่งต้นเพื่อเตรียมพร้อมที่จะออกชุดใหม่ต่อไป ตัดแต่งไว้พอประมาณคือไม่ต้องเยอะเพื่อให้เถานั้นได้แตก
ครับ
ยอดใหม่
ทีนี้ในเรื่องของที่เราจะได้ผลผลิตเอ่อฟักข้าวในช่วงของอาการที่เราจะเพิ่มผลผลิตเนี่ยอ่าการตัดแต่งนี้มีผลอย่างไรบ้างครับ
การตัดแต่งนี่มีส่วนสำคัญมากครับเพราะว่าฝักข้าวเนี่ยถ้าเกิดเถามากเกินไปเนี่ยคืออากาศภายในถ่ายเทไม่ได้
ครับ
มันก็จะเกิดเชื้อรา
ครับ
หรือโรคแมลงต่างๆอันนี้จะทำให้ฝักข้าวนั้น ไม่ติดลูก
ครับ
คือเราต้องพยายามสังเกตว่าต้องมีอากาศถ่ายเทได้
ครับ ฮะ
ให้รับแสงแดดได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ไม่ให้หญ้ารกเกินไป เราก็จะได้ผลผลิตที่ค่อนข้างสูง
ครับทีนี้ในช่วงของอายุของการตัดแต่งนี้เราจะต้องเริ่มตั้งแต่เอ่อหลังจากที่เอ่อให้ผลผลิตแล้วเดือนที่ห้าไปแล้วเนี่ย
ครับ
เราเริ่มตัดแต่งเลยหรือเปล่าหรือว่าเราจะต้องดูยังไงบ้าง
จริงๆแล้วว่าข้าวตัดแต่งได้ทั้งปีช่วงที่มีลูกก็ตัดแต่งได้
ครับ
คือก็เราตัดส่วนที่มันมันเกินอ่ะ
ครับ
ส่วนที่เถามันห้อยลงมาหรือว่าเถามันหนาเกินไป เราก็ตัดแต่งออก ถ้าตัดแต่ง สิ้นปีก็คือช่วงที่หมดลูกแล้วอันนั้นคือเราตัดแต่งให้เหลือน้อยที่สุด
ครับ ช่วงที่ต้องการช่วงระยะพักใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ช่วงพักต้น
ครับวิธีการตัดแต่งนี้เราเอ่อในช่วงระยะพักเนี่ยตัดแต่งครั้งใหญ่เนี่ยเราควรที่จะยังไงบ้าง
ก็คือเราช่วงนั้นเราก็ไม่ต้องดูแลเรื่องน้ำเราก็สามารถหยุดน้ำได้เลย
ครับ
เพราะว่าฝักข้าวเนี่ยมันมีความต้านทานสูง
ครับ
แห้งแล้งไงก็ไม่ตาย
ครับ
เราก็หยุดพักน้ำเลยเพื่อตัดแต่งได้ง่ายขึ้น ใบก็จะร่วงลงมาเถาเล็กๆเราก็ตัดออกให้หมด เราก็เหลือเถาเมนใหญ่ๆไว้แค่นั้นเอง
ครับให้ให้โปร่งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ให้โปร่งให้โล่งเลย
ครับ ครับ แล้วลูกที่ให้ผลผลิตอยู่อะครับ ตัดแต่งออกหรือว่ายัง
คือช่วงช่วง
เก็บไว้ต่อครับช่วงช่วงตัดแต่งครั้งใหญ่เนี่ยฮะ
ช่วงตัดแต่งนี้คือไม่เอาไว้เลย
ไม่เอาไว้เลยนะครับ
ครับ
ตัดหมดเลย
มีบ้างเราต้องตัดทิ้งไปเลย
ครับ
ไม่จำเป็นต้องเอาไว้
ครับ
เพราะว่าออกฤดูหน้ามันก็จะได้คุ้มกว่า
ในช่วงของระยะเวลา สามถึงสี่ เดือนที่เราพัก
ใช่
ครับ ในช่วงนั้นเป็นช่วงของการตัดแต่ง ทีนี้เคล็ดลับในเรื่องของการตัดแต่งเนี่ยมีอะไรบ้างที่จะบอกกลเม็ดว่าให้ได้เพิ่มเพิ่มเพิ่มผลผลิตนะครับ
จริงๆแล้วฟักข้าวเนี่ย ถ้าใบหน้าเกินไปเนี่ย มันจะไม่ติดลูก
ครับ
ต้องให้ใบน้อยที่สุด
ครับ
ต้องพยายามตัดแต่งไว้เรื่อยๆแล้วอย่าใส่ปุ๋ย ต้องสังเกตดูใบ
ครับ
ใบอย่าให้เขียวเข้มเกินไป
ครับ
อย่าให้แตกยอดเร็วจนเกินไป
ครับ
เราต้องสังเกตหลายๆอย่างอ่ะ เพราะว่า แต่ละแปลงเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันแต่ถ้าจะให้ ดูแลเหมือนกันเนี่ยมันคงไม่ได้
ครับ
ต้องไปดูทีละแปลงว่าเออสภาพเป็นยังไง
ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่ของแต่ละพื้นที่ตรงจุดนั้น
ใช่ใช่ ใช่
นะครับ ครับ แล้วทีนี้เนี่ยในเรื่องของการตัดแต่งชุดครั้งใหญ่ครั้งนั้นเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าเราตัดแต่งย่อยๆล่ะครับ สมมติว่าเราเก็บผลผลิตแล้ว ก้านที่ตัดไปแล้วเนี่ย เราควรที่จะตัดแต่งอย่างไรบ้างครับ ในระยะเวลาของในช่วงของเก็บผลผลิตเป็น
คือเราสามารถตัดแต่งไปได้เรื่อยๆ
แต่ละช่วง ครับ
เพราะว่าเถาเล็กๆหรือว่าเถาที่ มันมากเกินไปอะไรเงี้ยเราก็ตัด ตัดออกไปเลย
ครับ
เพื่อไม่ให้เถานั้นมันเยอะเกิน
ครับ
เพราะว่าเวลาเราตัดเนี่ยมันก็จะแตกใหม่ทันที
ครับ
พอแตกใหม่มันก็จะออกดอกออกลูก อันนี้คือเราจะได้เปรียบ เราต้องสังเกตดูเวลาเราไปเด็ดยอดมันออกมาปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันจะรีบออกดอกเลย
อ่า ครับ
มันนึกว่ามันต้นมันจะตายแล้วมั้ง
ครับ
<laughs> มันก็รีบออกดอกเลย
ก็การตัดก็คือเป็นการเพิ่มจำนวน
ใช่ใช่
แล้วก็
จะออกดอกมากขึ้น
ขับออกดอกมากขึ้นนะครับ ทีนี้ตัดแต่งเสร็จแล้วเราต้องเอ่อการให้น้ำให้ปุ๋ยอะไรต่างๆบ้างครับ เมื่อตัดแต่งแล้วเนี่ยครับ
ก็เราก็เริ่มให้น้ำ
ครับ
เริ่มให้น้ำหรือว่าใส่ปุ๋ยคอกบ้าง
ครับ
เพื่อเอ่อรองรับชุดต่อไปต้องให้ต้นสมบูรณ์ช่วงนั้น
ปริมาณการใช้นี่มากน้อยแค่ไหนครับ การให้ปุ๋ย
ก็ต้องดูลักษณะต้น ที่ผ่านมา ว่าเออมันงามหรือว่ามันเหลือง
ครับ
เราต้องสังเกตถ้าเหลืองเราก็ใส่ปุ๋ยคอกให้มากหน่อย
ครับ
ถ้าต้นยังงามอยู่เราก็ใส่แค่นิดหน่อยก็พอ
ครับ
ไม่จำเป็นต้องใส่มาก
แล้วก็ในส่วนของผลผลิตนะครับ ผลผลิตเมื่อเอ่อหลังจากตัดแต่งแล้วนะครับ แล้วก็ให้น้ำแล้วก็ให้ปุ๋ยแล้วเนี่ยครับ ระยะเวลานานเท่าไหร่ สักประมาณกี่วัน ที่จะเริ่มให้ผลผลิตเข้ามา
ก็ประมาณสักสองเดือน
นะครับ สองเดือน
สองเดือนก็เริ่มออกดอกใหม่
นะครับ
พอออกดอกใหม่ก็อีกสองเดือนก็เก็บได้แล้ว
ครับ
ก็อยู่ประมาณสี่เดือนที่หยุดพัก
ครับ หยุดพักสี่เดือน แล้วก็หลังจากนั้นมาก็
ครับ เก็บตลอด
เก็บตลอดเลยนะครับ
ทุก
เป็นระยะตลอดนะครับ
ใช่
ทีนี้หลังจากที่เก็บมาเรื่อยแล้วก็ตัดแต่งไป อ่า
ได้
ไปเรื่อยๆได้นะครับ
ก็ตัดแต่งไปเรื่อยๆ
นะครับ
เพราะว่าถ้าเราไปตัดแต่งทีเดียวเนี่ยมันมันจะหนาเกินไป คือช่วงปลายฝนเนี่ยมันจะหนาแล้วจะไม่ค่อยติด
ครับ ทีนี้มันจะเกี่ยวกับเรื่องเอ่อหลังจากการตัดแต่งเนี่ยมันจะมีการติดเชื้ออะไรไหมครับ
อันนี้ไม่ไม่เคยมีครับเพราะว่า
ครับ
ถ้าเราไม่ตัดแต่งสิจะเกิดเชื้อโรค
ครับ
เกิดเชื้อรา
ฮะ
เพราะว่ามันทึบแล้วเวลาฝนตกมามันชื้น
ครับ
มันไม่แห้งแสงแดดลงไม่ได้อะไรเงี้ย
ลงไม่ถึงนะครับ
จะทำให้เกิดโรคแล้วก็แมลงถ้าตัดแต่งเนี่ยจะช่วยได้เยอะ
ตัวนี้ ช่วยได้เยอะนะครับก็ในเรื่องของการติดเชื้ออะไรต่างๆก็จะน้อยลง
ใช่ ใช่ไม่น้อยลง
นะครับรวมทั้งในเรื่องของเอ่อขั้วอะไรต่างๆที่ตัดแต่งมันก็จะแห้งไป
ใช่แห้งเอง
นะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเอ่อเพิ่มผลผลิต
ครับ ใช่
ในเรื่องของฟักข้าวที่เราจะตัดแต่งนะครับ
ครับ
เอ่ออยากที่จะหลังจากที่เราได้ผลผลิตแล้วอยากที่ฝากว่าทางกลุ่มเนี่ยครับเอ่อได้ เอ่อส่งเสริมยังไงให้กับสมาชิกในกลุ่มบ้างครับในเรื่องของเอ่อผลผลิตของฟักข้าวที่ตอนนี้ที่ทางสมาชิกในกลุ่มได้ส่งมาจำหน่ายฮะ
คือกลุ่มก็มีการวางแผนงานไว้ว่าคือกลุ่มเนี่ยจะรับซื้อฟักข้าวที่ปลอดสารเท่านั้น
ครับ
คือปลอดสารเนี่ยก็จะมีขั้นตอน การทำ
ครับ
ก็จะมีหน่วยงานของเกษตรเข้ามาช่วยเรื่องเอ่อทำ จี เอ พี
เข้าระบบ จี เอพี
ใช่ใช่เพื่อทำปลอดสาร
นะครับ ครับ ครับ
อันนี้เราก็มีเจ้าที่จาก กลุ่มอาจจะออกไปตรวจทุกเดือน
ครับ
ไปให้คำแนะนำบ้างเกี่ยวกับการดูแลรักษา
ครับ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ไป
ฮะ
ก็คือช่วยกันทั้งสองฝ่าย
ดูแลทุกทุกส่วนนะครับทุกส่วน
ใช่ทุกส่วน ครับ
นะครับแล้วก็เอ่อหลังจากที่เอ่อไปส่งเสริมแล้วก็ดูแลทุกส่วนแล้วเนี่ยผลผลิตที่ได้มาเราต้องมีการวิเคราะห์ตรวจสอบก่อนไหมหรือว่ายังไงบ้าง
ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีการตรวจสอบ ว่าสมมติว่าบางส่วนเนี้ย เกิดมีโรคแมลงโรคเชื้อราอะไรเงี้ย เราก็จะดูว่าส่วนนี้จะต้องมีการแก้ไข
ครับ
ต้องช่วยเหลือกันว่าแก้ไขอย่างไรเพื่อให้มันดีขึ้น แก้ไขปัญหานั้น ให้เขา
ครับ เพราะว่า
บางบางส่วน
ในส่วนของฟักข้าวเนี่ยเป็นพืชที่เอ่อต้องปลอดจากสารเคมีอยู่แล้วนะครับ
ใช่ ต้องปลอดสาร
ครับครับแล้วก็ทราบว่าทางกลุ่มก็ได้ประกันราคาในเรื่องของเอ่อการที่รับซื้อด้วย
ใช่ครับกลุ่มก็ได้กำหนด
ใช่ไหมครับ
ว่าประกันราคาให้สมาชิก ในราคาสิบห้าบาท คือ
ครับ
คัดลูกเล็กออกอย่างเดียว
ครับ อ่าฮะ ครับแล้วก็ท่านผู้ชมครับนอกเหนือจากที่ทางกลุ่มจะรับซื้อผลผลิตที่เป็นฟักข้าวผลสดแล้วนะครับก็ทางกลุ่มนะครับเอ่อฟักข้าวปักบ้านปากไม้ลายก็ยังทำในเรื่องของการแปรรูปด้วยไม่ทราบว่าตอนนี้มันมีผลิตภัณฑ์อะไรอยู่บ้างครับ
ตอนนี้ก็แปรรูปเป็นเป็นเยื่อสด
ครับ
เป็นเยื่อเหลืองเยื่อแดง
เนื้อแดงนะครับ
ครับที่ที่แปรรูปแล้วก็แปรรูปเป็นน้ำฟักข้าว
ครับ
แปรรูปเป็นสบู่สบู่ก้อนสบู่เหลว
ครับ
อ่าเป็นโลชั่น
ครับ
เป็นเซรั่มเป็นแคปซูล แล้วก็อีกหลายๆหลายๆอย่างเป็นข้าวเกรียบเป็น เอ่อ ขนมหลายอย่าง
ครับ ที่ได้
ก็ก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ
ครับ
เยอะมาก
ครับ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยครับก็ นอกจากผลผลิตที่เป็นผลสดนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปแล้ว
ใช่
นะครับก็ทางกลุ่มก็จะได้พัฒนาเพิ่มเติมต่อไป
ใช่
นะครับครับก็จะเห็นได้ว่ากลุ่มฟักข้าวบ้านปากไม้ลายนะครับได้ทำการส่งเสริมนะครับให้สมาชิกในกลุ่มนะครับได้ปลูกนะครับแล้วก็ส่งผลผลิตนะครับรับซื้อไปนะครับรวมทั้งกระบวนการในเรื่องของการแปรรูปนะครับเพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้านะครับรวมทั้งการบริหารจัดการที่ให้ได้ฟักข้าวที่มีคุณภาพและก็ได้ผลผลิตมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณวรพลเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ให้รายละเอียดนะครับในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตของฟักข้าวนะครับว่าเรามีวิธีการอย่างไรบ้างที่จะช่วยให้ฟักข้าวได้มีผลผลิตที่เพิ่มขึ้นและก็รวมทั้งมีคุณภาพที่ดีขึ้นครับต้องขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ